สวัสดีค่ะมาเช้านี้ป้าท้ายบ้านมาจากบึงบัวเข้าครัวผัดเปรี้ยวหวานจะกินข้าวก่อนเลยนะพี่เพราะว่าข้าวเจ้าเรามี เราไม่รอ
แล้วอันนั้นล่ะแล้วหมูกระทะล่ะ
เพราะเราไม่ได้นึ่งข้าว
อ๋อถ้าหมูกระทะ
ดาดาเขากินข้าวเหนียว อันนี้ไม่ได้เอาแช่ไป
เขาก็ผัดน้อยแต่คือมันผัดเยอะ
ผัดเยอะมันไม่แซ่บ
เสือมันจะลงมาได้ไหมมันนะ
จักแล้วค่อยโทรไปถาม
ถ้ามันลงมาไม่ได้ก็ขึ้นไปส่งมันอีก เพราะว่ามันบอกว่าเอาทีละวัน ทีละวัน
เสือเอ้ยไปลงมายอดตกนะเสื
โอ้ยไม่เอามันจะได้ออก
อย่าก่อไฟทำไม
นึ่งมัน กะทินี่สงสัยละมูดแล้ว
หืม
ออกขี้เหล็ก
หมูละมั้งกะทิ
เอากะทินะ
มันมีขี้เหล็กอยู่ใน เจ้าทำไมไม่อ่อมกินแบบ
โอ้ค่อยไม่ได้ค่อยเท่าไหร่กับขี้เหล็ก
อีสาน
ป้าดาวเดียวก็จะออก แต่เสือบอกว่า มันมีไข่แล้วเนอกเมื่อวานเราไหว้ไข่พอดี ก็เลยว่าจะเอาถ้านั้นก็ทอดไข่ให้มันก็ได้
เสือไม่กินไข่ทอดเสือชอบกินไข่ดาว
เออก็ไข่ดาวไข่อะไรก็ได้ทอดให้มันแล้วก็เอาขึ้นไปส่งให้
ทอดให้เขาอย่าพูดทอดให้มัน
ทอดให้เขา
อืม
ภาษาไทยให้ว่าเขาบอก
เขา
มันนี่ไม่ใช่บอกภาษา
พูด มันคือว่าแบบว่าภาษาที่ว่าหยาบคาย
มันนะ
มันมึงกูอะไรแบบนี้
อ้าวบ้านค่อยก็มันเลย
ค่อยก็ลาเห็นย่าพูดกับนะ
เออเอาให้มัน
ไอ้มืดมันอะไร
ก็มันก็บ้านค่อยประมาณของมัน
อืม ของมัน
แบบภาษาภูไทย ก็ไม่ได้ว่าแข็งนะถ้าแข็งก็มึงกู
อืม
คือค่อยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่ภาษาภูไทยภาษาซื่อ
อือหือ เปรี้ยว นี่เขาถามหานี่ นี่ บวชชีกล้วย อะ บวชอะไรนะ
ถั่วดำ
ถั่วดำ
เขาถามหาถั่วดำเขาบอกว่าตั้งแต่เล็กแม่เขาเคยต้มให้กิน คนดังคนดัง คนดัง ใบยะนางเนาะใบยะนางซุปมันก็จะ
เออจะเออก็เห็น หน่อไม้ที่อยู่ในตู้แช่นะแข็งเลยยาก
เออนั่นแหละเขาจะซุปให้นะแต่มันไม่มียะนาง ก็ลืมข้าวแล้วเขาว่ามันจะออก เปิดแล้วเปิดเลย โอ้ไม่เป็นกระดาษซื้อดูแบบดูแบบว่า แกซื้อใช่ไหมที่ว่าแกไปซื้อมา บอกป้าไทยบ้าน
อืมนะ
แกไปซื้อมาบอก
อืม
โอ้ ซื้อมาก็บ่เบิ้งบาดนี้ป้า กระดาษเสียดายเงินเลย ก็เห็นมันนะอ้าวเจ้าผู้เหนียวไปนี่ไปอยู่กระดาษไปนั่นเหรอ
เขาซื้อมาปลูกหรือเปล่า
อืม
เขาจะซื้อมาปลูกหรือเปล่า
เนี่ยถุงละ10 บาท
ความจริงเราต้องใส่เนื้อหมูนะแต่เราไม่กินหมูนะคะพี่
ก็เห็นอันเขาขายในอย่าง เป็นอยู่ที่คุณแม่น้อยอันป้าน้อยซื้อมาน่ะ
อะไร
อันมันแกนี่แหละที่ป้าน้อยซื้อมาน่ะมันไม่ได้เป็นแบบนี้
เออต้องอย่างนั้น
ที่ป้าน้อยซื้อมาให้เรากินน่ะนะ มันไม่ได้เป็นแบบนี้ป้าดา เจ้าซื้ออะไรแบบนี้
หอมใหญ่
เป็นจ้าเขาไปเอามานี่เขาปลูกบ้านเฮาแล้วมั้งอันนี้คือบ้านๆมัน เนาะจะว่าบ่
อืม ตลาดนัดหรือเปล่า
ปลูกบ้านบ้าน นั่นก็เป็นตะกินแล้วแบบนี้
ผัดเปรี้ยวหวานเราต้องใส่น้ำตาลด้วยนะ อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าผัดเปรี้ยวหวานนะเขาเรียกว่า ผัด แตงกับสับปะรดแค่นั้น ต้องมีมะเขือเทศ มีพริกอะไรสารพัดนะ แต่นี่เราเอาที่เรามีนะครับ ถ้ามีพริกหยวกสักหน่อยก็ดี ชิมชิมชิม ชิมนะคะสิ ชิม แซ่บอร่อย
เอาค่อยล้างฝาเนาะค่อยแล้ว
เอาไปเก็บนะ
ฝาหม้อซึ่ง ก็ที่บ้านฝาซึ่ง
เอา เอาไปเก็บ เสร็จแล้วนะคะพี่จ๋า นี่นะผัดเปรี้ยวหวานป้าที่บ้าน ไม่ได้เปรี้ยวหวานหรอกผัดแตงซื่อๆ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ